สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ 24 นะครับข้อ 3 ข้อ 4 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าลักษณะของผู้ที่นมัสการพระเจ้า พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าผู้ใดจะขึ้นไปยังบนภูเขาของพระเจ้าและยืนอยู่ในวิสุทธิสถานของพระองค์ผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ได้ปลงใจในสิ่งเท็จและไม่ได้สาบานอย่างหลอกลวงอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดให้ข้าหลายมีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์เพื่อข้าหลายจะนำพระวจนะของพระองค์ไปใช้ในชีวิตเพื่อจะเป็นคนที่ดีพร้อมอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระคัมภีร์ในสดุดีบทที่ 24 นี้อย่างที่บอกแล้วก็คือว่า เป็นการนำขบวนเสด็จเนี่ยนะครับนำเอาหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเข้ามาเยรูซาเล็ม นะครับเขาเริ่มต้นโดยการที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และมาถึงในข้อที่ 3 ข้อที่ 4 เป็นเหมือนกับคำเตือนเลยครับว่าผู้ใด จะขึ้นไปยังภูเขาของพระเจ้าหมายถึงว่าตอนนั้นกำลังจะนำเอาหีบขึ้นไปใช่ไหมครับบนเยรูซาเล็มจากบ้านโอเบดเอโดม ใครจะยืนอยู่ในวิสุทธิสถานของพระองค์ก็คือใครจะเข้านมัสการพระเจ้า นะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ได้พูดถึงพระเจ้าไม่ต้องการให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยอารมณ์เท่านั้นแต่รู้ว่าจริงๆสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ที่สุดของคนที่ไปนมัสการพระเจ้ามันมีด้วยกัน4อย่างด้วยกันครับอันที่1ก็คือคนที่ทำสิ่งถูกต้องมือสะอาดมือนั้นเป็นลักษณะของการกระทำใช่ไหมครับมือคือการกระทำทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่บริสุทธิ์ทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เพราะเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเรารับการชำระจากพระองค์เราเป็นคนของพระองค์คนนมัสการพระเจ้าก็ต้องมีมือสะอาดครับถ้าสกปรกก็ล้างซะนะครับเพราะว่ามือที่สะอาดคือสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์อันที่2ครับใจบริสุทธิ์เอาละมือสะอาดกับใจบริสุทธิ์ต้องอยู่คู่กันบางคนดูเหมือนมือสะอาดนะครับแต่ใจไม่บริสุทธิ์สิ่งที่ทำมาก็ไม่สะอาดเหมือนกันดังนั้นเองพระเจ้าต้องการให้ความคิดของเราเป็นความคิดที่มีคุณธรรมต้องเริ่มต้นจากความคิดด้วยนะครับเวลาจะทำอะไรก็ตามเราต้องมีคนที่จิตใจที่มีคุณธรรมของพระเจ้า และเมื่อเราเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับมันจะตรงข้ามกับความยโสโอหังใช่ไหมฮะเพราะว่าคนที่ยโสโอหังแบบซาตานเนี่ยจะเข้าในนิเวศของพระเจ้าไม่ได้ คนที่จะไม่ชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองแต่ชื่นชมว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงไร ชื่นชมว่าพระเจ้าพระองค์ทรงทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจบนชีวิตของเรานั่นคือคนที่มีใจบริสุทธิ์ด้วยอันที่3ครับไม่ติดตามสิ่งไร้ค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า คนที่ไม่ได้ปลงใจในสิ่งเท็จนะฮะพระคัมภีร์ตรงนี้คำว่าไม่ได้ปลงใจในสิ่งเท็จแปลตรงตัวว่าไม่ได้ยกวิญญาณจิตให้กับสิ่งเท็จ หมายถึงเขาจะไม่ไปทำตามสิ่งที่โลกตามกัน ไม่ไปตามค่านิยมของโลก คนที่นมัสการพระเจ้าจะไม่ปล่อยชีวิตของเขาไปตามค่านิยมของโลกทุกวันนี้ มีคนมีบางสิ่งที่พยายามชักชวนเราทุกวินาทีให้ไปตามสิ่งที่ไม่ดีบางคนก็ตามมือถือทั้งวันทั้งคืนออกห่างจากพระเจ้าโดยที่ยังไม่รู้เลยว่ากำลังออกห่างพระเจ้าไปเพราะอะไรครับเพราะเรากำลังตามในสิ่งที่เป็นคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องออกไปในทางของพระเจ้า แม้แต่คำเทศนาเองในบางครั้งก็กำลังดึงเราออกจากความถูกต้องของพระเจ้านะครับดังนั้นเองสิ่งที่3ครับ ก็คือคนที่ไม่ติดตามสิ่งที่ไร้ค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าประการที่4ครับพระคัมภีร์บอกว่าและไม่ได้สาบานอย่างหลอกลวงหมายถึงคนนั้นต้องพูดจริงสัญญาจริงเชื่อได้พระเจ้าต้องการความสัตย์จริงเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความสัตย์จริง คนสมัยนั้นชอบอ้างพระนามพระเจ้าอ้างสาบานนู่นสาบานนี่สาบานนั่นแต่พระคัมภีร์บอกไม่ต้องสาบานจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พูดแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นะครับดังนั้นเองสรุปทั้งหมด คนที่นมัสการพระเจ้าคุณจะต้องเป็นคนที่คิดถูกต้องทำถูกต้อง ไม่ปล่อยชีวิตของตัวเองให้โลกมีอำนาจในตัวเองและเมื่อจะทำสิ่งใดอยู่บนความจริงเสมอ และนั่นเองก็เป็นคนที่เหมาะที่จะนมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเราครับเพื่อการนมัสการจะไม่ได้เป็นเพียงฉาบฉวยภายนอกเท่านั้นเองอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรคำหลายที่จะเข้าใจว่า คนที่นมัสการพระเจ้าก็คือคนที่ทำสิ่งถูกต้องมีใจบริสุทธิ์ไม่ติดตามสิ่งไร้สาระและจะเป็นคนที่พูดจริงสัญญาจริงเพื่อจะไม่ได้เป็นคนที่พระเจ้าไม่พอพระทัยพระองค์เจ้าข้าใหญ่ของหลายนมัสการพระเจ้าเป็นเพียงแต่คำพูดหรือเพียงเสียงครับของหลายหรือเพียงท่าทีภายนอกแต่ออกมาจากชีวิตที่พระองค์ทรงพอพระทัยเช่นนั้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ